People ครับ สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ติดตามCHANGOK TOUR ONLINEครับ เช้านี้ที่พะเยานะครับ กวานพะเยา อากาศประมาณหนึ่งนะครับ ถามว่าร้อนไหมก็กำลังดีครับ ไม่ร้อนไม่เย็นนะสบายๆ วันนี้เดี๋ยว ก่อนจะเข้าบ้านแอดมินจะชอบมาแวะท่องเที่ยวพะเยาบรรยากาศ ฟินๆนะครับ บ้านพี่เมืองน้องจังหวัดเชียงรายพ่อขุนงำเมืองครับ ก็เดี๋ยวพาเดินดูเพราะที่กวานพะเยาเนี่ยเขาก็จะมีถนนคนเดินมีตลาดของกินริมกวานพะเยาเดี๋ยวพาไป ทุกท่านไปชมไปอัปเดตนะครับ เมฆหมอกเป็นยังไงเมฆหมอก PM 2.5 ก็ ไม่มากไม่น้อยนะครับ พอให้กำลังดีแล้วเป็นไงไปชมกันครับ บรรยากาศเช้านี้นะครับ สายๆแล้วกันเนาะตอนนี้ประมาณ 8:30 9 โมงนะครับ ที่จังหวัดพะเยาครับเดี๋ยวแอดมินพาทุกท่านเดินชมและนี่คือบริเวณริมกวานพะเยาสามารถจอดรถได้ที่ข้างทางนะครับเผื่อท่านมาเที่ยวเชียงรายมา พะเยาก็แวะมากวานได้นะครับ เขาจะมีวิวมีจุดนะครับ ให้ นั่งฟินๆนะครับ ประมาณนี้ บรรยากาศนะครับ ทักทายกันนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วิน วิวกวานพะเยานะครับ ก็จะมี มุมนะให้ ได้เดิน แชะชิมช็อปนะครับ บรรยากาศก็จะมีที่นั่งนะครับ ด้านข้างๆซ้ายๆให้ทุกท่านได้ สัมผัสนะครับ ประมาณนั้นเดี๋ยวสลับกล้องหน้าให้ทุกท่านได้ชมกันประมาณนี้ครับ บรรยากาศฟินๆก็จะมี ปลาส้มมีข้าวเหนียวหมูปิ้งแน่นอนนะชากาแฟนะครับหลงทางไปโผล่ที่ไหนก็จะต้องมีนะฮะ บรรยากาศชิลๆสามารถนั่งได้ ริมกว้านเลยนะครับ บรรยากาศ พะเยาเมืองคนสวยนะครับ นี่มีก๋วยจั๊บ เดี๋ยวพาเดินชม นะฮะบรรยากาศ ก็หลบแดดหน่อยก็ ชิลครับ ประมาณนี้ เนี่ยกว้านพะเยา บรรยากาศมานั่งเล่นมาชิวๆได้ครับ มาหลบแดดหลบฝนมาเล่นน้ำได้ ส่วนเขาจะจัดกิจกรรมเล่นน้ำหรือเปล่าแอดไม่รู้นะครับ เพราะว่ายังก็ไม่ได้ เห็นมีจัดเตรียมอะไรนะครับ ก็ มีแต่บรรยากาศประมาณนี้ให้ทุกท่านได้ชม นี่ฮะ มันก็เย็นก็เลยสดชื่นดีนะครับ สบายๆประมาณนี้ ให้ทุกท่านได้ชมกัน พามา ชะโงกนะครับ นะครับบรรยากาศ มี อะไรต่างๆให้นั่งกินนั่งชมกันนะครับ อากาศสบายๆอยู่นะครับเนี่ย ก็ มันก็เลยอะไรนะมันมีสายน้ำเนี่ยไอเนี้ยมันทำให้ เย็นดีนะครับดูอาหารการกิน ประมาณนี้ พาเดินดูบรรยากาศเปิดทุกท่านอยากมาแอวกวานพะเยาพะเยาม่วนใจ กาแฟนี่แน่นอนมีแน่ๆครับ นะครับพะเยาม่วนใจ ก็ PM 2.5 ก็ไม่ถึงขนาดแสบตานะครับกำลังดี นี่ประมาณนี้ครับน้ำก็กำลังดีไม่มากไม่น้อยครับ พาทุกท่านเดินชมครับเดินชมบรรยากาศร้านนะครับเผื่ออยากทานอะไร ก็เป็นช่วง เทศกาล นะครับปีใหม่เมืองปีใหม่ไทยคือสงกรานต์นะ ถ่ายรูปนะครับภาพต่างๆ ก็มีเรือข้ามฟากเขาก็มีให้ อยู่นะครับมีบริการตลอด เผื่อใครอยากจะไปเที่ยวนู่นวัดกลางน้ำเห็นไหมฮะเดี๋ยวซูมให้ดู นี่ครับ Samsung S24 ได้ประมาณนี้ฮะ <laughs> วัดกลางน้ำ นะครับพาเดินเล่นเดินชมนะครับ มันเดินหลงป่าหลงภูเขาทะลุออกมามีกาแฟกินแน่นอน ดีตรงว่ามันถ้าไม่ได้โดนแดดโดนอะไรก็สบายๆ บรรยากาศสบาย เดินชิลนะครับเพราะว่ามันเป็นช่วงเช้าๆแล้วก็ The People ยังไม่เยอะนะ มีอาหารการกินที่แบบหลากหลายดีแล้วก็ลม มาจากทิศทางของน้ำนะครับก็ทำให้ลมเย็นสบาย
ใส่ไม่ได้แล้วอะไรเงี้ย จริงๆจริงๆอังกฤษดีภาษา
สบายๆนะฮะก็จะประมาณนี้ ก็ประมาณ100 เมตร200 เมตรนะฮะ เดินชิล ครับ ก็เป็นไอเดียนะครับ ประมาณนี้ประมาณ200 เมตร เดินกำลังดีครับ นี่บรรยากาศ ถนนคนเดินริมกวาน ถนนของกิน นี่ครับถนนของกินริมกวานพะเยา มาแอวกันได้นะครับ สำหรับการเดินทางนะครับก็มาจากถนนพหลโยธิน1ทางลงแผ่นดินหมายเลข1ครับเลี้ยวซ้ายเข้ามาประมาณ2 กิโลก็ถึงแล้วนะครับประมาณนี้ หรือตั้ง GPS เอากวานพะเยาก็ได้นะครับที่นี่ข้างในก็จะมีอนุสาวรีย์พ่อขุนงามเมืองอะไรต่างๆนะที่จอดรถก็จอดริมกวานเลยนะฮะ ประมาณนั้นร้านอาหารก็เดินข้ามถนนฝั่งตรงข้ามก็มีละ ก็นะน่าจะได้ไอเดียนะครับเป็นคลิปสั้นๆแวะมาทีก็ชอบมาอัปเดตริมกวานนะครับ เห็นน้ำนะครับเห็นบรรยากาศต่างๆแล้วมัน สดชื่นนี่ฮะ ประมาณนี้นะครับอาหารมีหลากหลายครับ นั่งชิวๆสบายๆหลบแดดหน่อยพกพัดลมน้อยมาสักอันเนี่ย <laughs> มุมนี้ก็จะเย็นสบายหน่อยแอวกวานพะเยาม่วนใจ นะครับน่าจะได้ไอเดียนะครับผมผ่านไปผ่านมาก็แวะมา หาอะไรดื่มๆสบายๆก่อนเข้าบ้านเข้าที่พักได้ครับน่าจะได้ไอเดียครับCHANGOK TOUR ONLINE ความสุขอยู่ที่การปล่อยวางความรู้คือการแบ่งปันไม่มีที่สุดครับ
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายCHANGOK TOUR ONLINE ความสุขอยู่ที่การปล่อยวาง ความรู้คือการแบ่งปันไม่มีที่สิ้นสุดค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย